สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ ann จะมาทำ หมูสามชั้นตุ๋นนะคะ เกี๊ยมจ่าย เกี๊ยมจ่ายคืออะไร เรามาดูกันค่ะ ก็คือถ้าเป็นภาษาทางการนะคะ ก็คือผักกาดดองนะคะ ภาษาจีนเขาเรียกเกี๊ยมจ่ายนะคะ แล้วก็หมูสามชั้นค่ะ ตุ๋นนะคะ หมูสามชั้นตุ๋นเกี๊ยมจ่าย แล้วก็นี่เป็นวัตถุดิบหลักๆอะค่ะ คือน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ซีอิ๊วดำ คือ ขั้นตอนนะคะ คือ ann จะต้องเอาหมูสามชั้นไปต้มก่อนนะคะ หลังจากต้มประมาณสักยี่สิบนาทีเราเห็นแล้วว่าหมูเปื่อยดี แล้วก็มีการ เขาเรียกว่าใช้ส้อมนะคะ ก็คือจิ้มจิ้มให้เป็นรูเพื่อให้มันพองตัวขึ้น แล้วก็ถ้ามีเวลานะคะ ก็คือควรจะพาไปผึ่งแดดสักวันหนึ่ง แต่ตอนนี้ ann ใช้แบบรวบรัดค่ะ ก็คือหลังจากเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆเราควรจะซับมันแล้วก็ลงกระทะนะคะ เริ่มค่ะ น่าจะกระเด็นหน่อย อ๋อโชคดีจัง ไว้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 นะคะ โอ้ยกระเด็นมาก แล้วก็มีเกราะป้องกันนะคะ อันนี้คือข้อเสียนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวใช้เวลาในการทอดสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปการตุ๋นให้หมูสุกก่อนนะคะ โอเคค่ะ หลังจากใช้เวลาไปสักพักหนึ่งนะคะ หมูก็จะเริ่มเปลี่ยนสีค่ะ เราจะต้องเรียกหน่วยกู้ภัยแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้เวลาให้เวลาเขาสักพักหนึ่งก่อนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ หมูเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ขึ้นจากเตาพักให้มันเสด็จน้ำมันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่กระเทียม เจียวกระเทียมนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่าจะใส่แรงไป โอเคค่ะ กระเทียมเริ่มไหม้แล้วนะคะ ต้องใส่เครื่องจักรลงไปนะคะ ก็ผัดผัดผัด ให้เกี๊ยมจ่ายสุก หรือผักกาดดองนะคะ หลังจากนั้น ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะหนึ่งช้อน ละลายนะคะ บอกได้เลยว่าเมนูนี้ไม่ต้องปรุงอะไร ก็ซีอิ๊วหวานนะคะซีอิ๊วดำหวานหนึ่งช้อน เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตผัดเรื่อยๆก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการตุ๋นนะคะ ก็คือเรานำหม้อใส่น้ำตั้งไฟไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะคะ หม้อตั้งไฟสักวันหนึ่งก็ใส่เกี๊ยมจ่ายนะคะ ที่เราเตรียมไว้หรือผักกาดดองผักนะคะที่เตรียมไว้ ขออนุญาตใช้วิธีนี้นะคะ แล้วก็คนๆนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาแล้วรอให้เดือดนะคะ แล้วใส่หมูลงไป ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่หมูที่เราเตรียมไว้อะค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตุ๋นเอาไว้นะคะ ประมาณสักยี่สิบนาที ปิดฝาหม้อค่ะ เบาไฟนิดนึงค่ะ ต้าเอถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะคะ ann จะมารีวิวหมูสามชั้นตุ๋นเกี๊ยมฉ่ายนะคะ หน้าตาจะเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไง เราต้องมาลอง ตอนนี้ก็คือ ann น่าจะใช้เวลาก็คือตุ๋นนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาที จริงๆแล้วต้องตุ๋นให้นานกว่านี้หน่อยนะคะ ขออนุญาตนะคะใช้ นี่ขนาดตุ๋น ยี่สิบ นาที ถ้าใครต้องการให้มัน นั้นกว่านี้ โอ้ หนังหลุดนะคะ นี่นะคะ ใส่เกี๊ยมฉ่ายเลย ไป พร้อม เริ่มค่ะ จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ ann ถนัดมากเลยนะคะ ชอบขั้นตอนสุดท้ายที่สุดคือตอนรีวิวการกินนะคะ อืม ได้ ann ok ค่ะ เป็นอะไรที่อร่อยมาก สามชั้นตุ๋นเกี๊ยมฉ่ายนะคะ ถ้าไง ann ฝาก ติดตามฝาก subscribe ฝากเป็นกำลังใจให้ ann หน่อยนะคะ ใคร มีความคิดเห็นยังไงก็คือสามารถให้ข้อมูลมาได้ทาง เออแสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะ ann จะพยายามปรับปรุง อี พี ต่อไปค่ะ ไร ann ok ค่ะ